ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันจันทร์นะ ถนนพระรามสองแยกบางปะแก้วนะครับ ด้านหน้านี้ เป็นสามแยกนะ เลี้ยวซ้ายไปดาวคะนองเลี้ยว ขวาไป พระประแดงนะครับ วันนี้ก็ออกมา วิ่งงานแต่เช้านะครับ มาเอางานอยู่แถว บางมดนะ เก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับถนนพระรามสองเช้าวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับวันนี้ ท้องฟ้าสดใสนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเลยนะครับเป็นฟ้าหลังฝนที่งดงามนะครับนี่ บรรยากาศของถนนพระรามสองนะครับ เก้าโมงสี่นาที ตอนนี้วิ่งอยู่ฝั่งขาออกนะครับจะวิ่งมาเอางาน แถว บางมดนะครับ ออกทางคู่ขนาน ใต้ทางด่วนนะครับตรงนี้ ด้านบนนี่ก็เป็นทางขึ้นทางด่วน นะครับ ก็ก่อสร้างมา คืบหน้ามาถึงนี่แล้วนะครับสำหรับ ทางด่วนพระรามสามดาวคะนองนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเอางานในซอยนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาดูกันต่ออีก นะครับ ครับก็มาต่อกัน อีกนะครับกับ ถนนพระรามสองนะครับ ทางคู่ขนาน อัปเดตการก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับให้พี่น้องดูกันนะครับ กับเช้าวันจันทร์ วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ท้องฟ้าสดใสกันเลย ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับจะมีฝนอีกหรือเปล่านะวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ตก ตกนานอยู่นะเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่ได้ตกหนักนะครับ จากเขตจอมทองนะครับ บางมด ไปทางบางขุนเทียน ตรงนี้เป็นสะพานยูเทิร์นตัวใหม่นะ แล้วก็ เป็นจุดทางขึ้นทางด่วนด้วยนะครับตรงนี้ สะพานลอยตัวเก่าที่อยู่ตรงนี้นะด้านซ้ายนี่เขา รื้อออกแล้วนะครับนี่ กำลังเจาะเสาเข็มนะ กำลังเจาะ ที่จะวางเสานะครับ รถก็เยอะอยู่นะครับสำหรับฝั่งขาออก แต่ก็วิ่งได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าจุดนี้ด้านล่างเขาทำเสร็จแล้วนะ ก็จะไม่มี ทางเบี่ยงนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นห้างเดอะไบนะครับ ใบพระรามสอง ด้านหน้านี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับจุดใหญ่ๆนะ น่าจะเป็นทางขึ้นลงนะครับก่อน ถึง ท่าข้ามนะครับ ใครที่มาจากทางด่วนจะมาลงท่าข้ามนะครับจุดนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าห้างเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลบิ๊กซีพระรามสองนะครับนี่ ก็มีจุดขึ้นลงหลายจุดนะครับตามแหล่งชุมชนนะครับ ตรงไหนที่มี ชุมชนใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีทางขึ้นทางลง ด้านซ้ายก็จะเป็นห้างบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีพระรามสอง ฝั่งขวาก็เป็นห้างเซ็นทรัล จากจอมทองนะครับบางมดนะครับมาท่าข้ามเขตบางขุนเทียน รีวิว บรรยากาศนะครับ ดูรถดูถนนนะครับกับเช้าวันจันทร์ แล้วก็ การก่อสร้างนะครับ ให้พี่น้องได้ดูกันนะ จุดนี้ก็อยู่แถวแถวโลตัสบิ๊กซีนะครับพระรามสอง ถนนพระรามสองนี่มีบิ๊กซี อยู่ สองที่นะครับ แล้วก็มีโลตัสอยู่ที่หนึ่งนะครับแถวบางขุนเทียนนะ นี่ครับจุดนี้ก็ถือว่าขึ้นเสามาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ใส่คานทางวิ่งแล้วนะ ก็จะเป็นสะพานยูเทิร์นด้วยนะครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบอกมาว่า อาจจะเป็นสะพานยูเทิร์นแล้วก็เป็น ทางลง นะครับ ทางลงเพื่อที่จะออกไป วงแหวนนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกไป หรือว่าไป ขึ้นทางด่วนไปอีกทีหนึ่งนะครับ ครับจุดนี้นะครับผมก็จะออก อาทางคู่ขนานนะแล้วก็จะไปเลี้ยวเข้า ไปเลี้ยวตรง เข้าถนนสแกงามนะครับ สำหรับถ้าตรงไปก็จะไปบางกะดีแสมดำครับ สมุทรสาคร ตรงไปดีกว่านะครับทีแรกกะว่าจะออกทางคู่ขนาน เดี๋ยวไปยูเทิร์นแถวบางกะดีก็ได้นะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกัน จากบางมดนะครับมาบางขุนเทียน ตรงนี้ก็จะเป็นต่างระดับบางขุนเทียนนะครับตัดกับถนนกาญจนาภิเษก นี่ครับ แล้วก็สะพานที่ อยู่ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นสะพาน โค้งนะครับเข้ามาจาก แสมดำนะครับขึ้นมาจากแสมดำมาลง เข้าทางด่วนทางด้านนี้นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหารถติดนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วมันรถมันติดมากนะครับตรงวงแหวนตรงนี้นะ นี่ครับจุดนี้ก็มีเสาขึ้นเยอะเลยนะครับ มีทางลงนะครับทางที่มาจาก พระประแดงบางนานะครับก็มาลงบางกะดีเหมือนกันนะ สำหรับผู้ที่จะไปสมุทรสาครนะครับ แล้วก็จากผู้ที่มาจากสมุทรสาคร ครับ ก็มาต่อกันอีกนะครับนี่ ครับถ่ายไปก็ มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ ถ่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นซอยบางกะดีนะครับด้านซ้ายนี่นะครับเป็นถนนบางกะดี เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ มีเวลาเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ บางกะดี นี่ก็เป็นนี่ก็จุดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแถวนี้ เสาขึ้นเต็มเลยนะ กับบรรยากาศยามเช้านะครับเช้าวันจันทร์ถนนพระรามสองขาออกนะครับตอนนี้ก็อยู่แถวบางกะดี แสมดำนะครับ เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นนะครับไป หาสะพานยูเทิร์นแล้วก็จะ ย้อนกลับไป ด้านในนะครับ นี่ครับจุดนี้นะครับเราจะเห็นความกว้างนะครับ ของถนนนะครับนี่ เพราะว่าด้านในนะครับด้านขวาด้านในนี่เขาทำ คืนพื้นผิวจราจรให้หมดทุกเลนแล้วนะครับ ด้านทางคู่ขนานนี่ก็สามเลนนะครับที่เห็นอยู่ ส่วน ช่องทางด่วนนะครับก็ สี่เลนนะครับก็เป็นเจ็ดนะ ก็จะไปยูเทิร์นข้างหน้านะครับ เมื่อวานนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับจากสมุทรสาคร เข้ามากรุงเทพนะครับ วันนี้ก็รีวิวจากกรุงเทพนะครับ ออกมา ทางด้านนอกนะครับทางแสมดำ ก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพอยู่นะครับ แขวงแสมดำนะครับเขตบางขุนเทียน นี่นะครับป้ายก็บอกนะครับตรงไปสมุทรสาครนะครับ ชิดขวาขึ้นสะพานยูเทิร์นนะ โอ้รถฝั่งขวาเริ่มจะติดแล้วนะครับ จำกัดความเร็วด้วยนะครับสะพานยูเทิร์นสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะมีแถบสะท้อนแสงนะครับ ป้องกัน อันตรายนะครับเกิดขับมา เร็วๆนะครับ เลยโค้งจะได้ไม่ร่วงนะครับ อันนี้เป็นรถเมล์นะครับรถเมล์ไฟฟ้า ปรับอากาศนะครับนี่ โอ้ยรถเยอะเลยนะคะ รถติดนะครับนี่ฝั่งขาเข้านะครับรถ อันนี้คือปัญหานะครับปัญหาที่ทำให้รถติด ก่อนที่จะออกวงแหวนนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษก เขาถึงได้สร้างสะพาน ให้ขึ้นนะครับที่จะไปพระประแดงนะ สะพานใหญ่ๆสูงๆนะครับ โค้งไปนะ เขาจะให้ขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ แถวบางกะดีนะ รถเข้ามาเต็มเลยนะครับนี่ เมื่อวานวันอาทิตย์นะยังโล่งอยู่เลยนะครับ วันนี้วัน จันทร์นะครับก็เป็นปกตินะครับวันทำงาน รถก็จะเยอะอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ สวัสดีครับ